สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Aksorn Learn พบกันอีกแล้วกับครูพิยุทธในวิชาคณิตศาสตร์ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งหน่วยการเรียนรู้เรื่องจำนวนตรรกยะ ซึ่งวันนี้เป็นบทใหม่นะครับ เราจะมาพูดกันถึงเศษส่วนก่อนเลยนะครับ ไปพบกันเลยครับ
ครับเราก็มาถึงหน่วยการเรียนรู้ที่สองแล้วนะครับหน่วยนี้ชื่อว่าหน่วยจำนวนตรรกยะนะครับ นะ นักเรียนเห็น รูปในหน้าหนังสือเรียนของของเรานะครับก็เห็นเป็นคนปั่นจักรยานนะครับตรงนี้เนี่ย ในคนที่ปั่นจักรยานอยู่เนี่ยมีคนหนึ่งครับชื่อนิธิครับ นิธิเนี่ยเขาเข้าร่วมการแข่งขันจักรยานทางไกลครับโดยเริ่มออกจากกรุงเทพมหานครไปเข้าเส้นชัยที่เชียงใหม่ครับปั่นยาวมากเลยนะครับในวันแรกเนี่ยนิธิเนี่ยปั่นจักรยานได้สามส่วนแปดของระยะทางทั้งหมด วันที่สองปั่นจักรยานได้อีกสองส่วนห้าของระยะทางที่เหลือ ซึ่งวันที่สองเนี่ยนิธิเนี่ยปั่นจักรยานได้ระยะทาง สองร้อยสามสิบหกจุดสองห้า กิโลเมตร นักเรียนคิดว่านิธิเนี่ยต้องปั่นจักรยานทั้งหมดกี่กิโลเมตรจึงจะถึงเส้นชัย นะครับเห็นไหมครับตรงนี้เนี่ย ถ้านักเรียนจะแก้โจทย์ข้อนี้เนี่ยนักเรียนต้องรู้เรื่องอะไรบ้างครับ เรื่องของเศษส่วนใช่ไหม เรื่องของอะไรอีก เรื่องของทศนิยมใช่ไหมเรื่องของการบวกลบเศษส่วนบวกลบทศนิยมอะไรต่างๆมากมายเลยนะครับซึ่งในบทนี้เราจะเรียนกันเรื่องเหล่านี้ครับ นะแต่ก่อนที่จะเข้าเรียนเนี่ยนะนักเรียนเนี่ย คงจะต้องมีความรู้เดิมก่อนนะครับว่านักเรียนเนี่ยรู้เรื่องอะไรกันมาบ้างนะ นะครับสิ่งที่นักเรียนควรจะรู้เรื่องก่อนเรียนนะครับควรจะรู้เรื่องก่อนเรียนนะก็จะมีเรื่องของเศษส่วนที่เท่ากันใช่ไหม นะครับเศษส่วนที่เท่ากันเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไง เศษส่วนที่มันเท่ากันเนี่ยมันเกิดขึ้นได้เนี่ยโดยการนำตัวเลขตัวเลขหนึ่งที่ไม่ใช่ศูนย์ ไปคูณก็ได้หรือไปหารก็ได้นะครับแต่ไปคูณและไปหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะครับยกตัวอย่างนะครับรูปแรกเห็นไหมรูปแรกเนี่ยถ้าระบายสีนะครับระบายสีสี่ส่วนจากทั้งหมดกี่ส่วน ห้าส่วน เพราะฉะนั้นเนี่ยรูปแรกก็คือสี่ส่วนห้านะครับซึ่งสี่ส่วนห้าเนี่ยอยากจะได้เศษส่วนอื่นๆที่มันเท่ากันอีกนะครับครูก็นำเลขอะไรไปคูณครับเห็นไหม เห็นเลขไหมครับตรงนี้ นะครับครูก็นำเลขอะไรเลขสองเนี่ยครับไปคูณทั้งเศษและส่วน นะครับมันก็เลยกลายเป็นแปดส่วนสิบนั่นเองเห็นไหมครับ นะอ่ะถ้ายังไม่พออีกนะครับครูก็คูณด้วยเลขอะไร เลขสามทั้งเศษและส่วนนะครับก็จะกลายเป็นสิบสองส่วนสิบห้านั่นเอง นะครับ นี่คือการคูณนะครับโดยตัวเลขที่เท่ากันทั้งเศษและส่วนนะครับต่อมา เห็นไหมรูปนี้เป็นสิบสองส่วนยี่สิบสี่ สิบสองส่วนยี่สิบสี่ ถ้าอยากได้จำนวนอื่นครูก็สังเกตเห็นว่าเอ้ยสิบสองส่วนยี่สิบสี่เนี่ยมันน่าจะมีตัวเลขที่หารทั้งเศษและหารทั้งส่วนหรือหารทั้งตัวบนตัวล่างได้นะครับก็คือเลขอะไรเลขสองครูก็เลยนำเลขสองไปหารทั้งตัวบนและตัวล่างแบบนี้นะครับ ก็จะออกมาเป็นหกส่วนสิบสอง ซึ่งหกส่วนสิบสองก็ถือว่าเท่ากับอะไรครับเท่ากับสิบสองส่วนยี่สิบสี่นะครับ ต่อมาอ่ะถ้าอยากจะหาอีกอ่ะพอครูสังเกตเห็นเอ้ยสิบสองส่วนยี่สิบสี่เนี่ยแม่สี่ก็หารได้นี่ ครูก็เลยนำแม่สี่เนี่ยนะครับหารทั้งบนและล่างนะครับก็เลยกลายเป็นสามส่วนหกนะครับตรงนี้เนี่ยก็คือการ หาเศษส่วนที่มันเท่ากันโดยการคูณแล้วก็การหารทั้งเศษและส่วนนะครับ นะ อ่าต่อมา ถ้าอยากจะนำเศษเกินนะครับอย่างเงี้ยเราเคยเรียนมาแล้วใช่ไหมเศษส่วนเนี่ยถ้าตัวบนตัวล่างเราเรียกว่าเศษเกินใช่ปะนะครับแล้วที่โรงเรียนก็จะชอบให้เราเออเศษเกินเนี่ยให้เปลี่ยนเป็นจำนวนคละนะ นะครับคุณนักเรียนก็เห็นใช่ไหมครับว่าอ่าจากรูปเนี่ยเศษเกินเนี่ยสิบสามส่วนห้า สิบสามส่วนห้าเนี่ยเกิดจากการบวกเศษส่วนเกิดจากห้าส่วนห้าบวกห้าส่วนห้าบวกสามส่วนห้านะครับเศษส่วนจะบวกลบกันได้เมื่ออะไรนะ เมื่อส่วนเท่ากันใช่ไหมนะครับก็เลยเขียนเป็นแบบนี้นะครับแบบนี้ แล้วห้าส่วนห้าก็คือเลขอะไรเลขหนึ่ง ห้าส่วนห้าก็คือเลขอะไรเลขหนึ่งเห็นไหมครับหนึ่งบวกหนึ่งได้สองนะครับสองบวกสามส่วนห้าก็คือสองเศษสามส่วนห้าตรงนี้นักเรียนรู้ใช่ไหมครับว่า นะจำนวนคละเนี่ยสองเศษสามส่วนห้าเนี่ยมันมีความหมายว่าสองบวกสามส่วนห้านะครับ นะครับอ่าโอเค ส่วนการ กระจายหรือการเขียนนะครับ ทศนิยมเนี่ยนะครับทศนิยมเนี่ยมันก็จะมีหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยหลักพันแล้วก็หลักส่วนสิบที่เป็นทศนิยมส่วนร้อยที่เป็นทศนิยมและส่วนพันที่เป็นทศนิยมนะครับหลักส่วนสิบเนี่ยเราจะเรียกมันว่าทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่ง หลักส่วนร้อยก็คือทศนิยมตำแหน่งที่สอง และหลักส่วนพันก็คือทศนิยมตำแหน่งที่สามนะครับก็ไล่เรียงกันไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือความรู้ทั้งหมดที่นักเรียนเคยเรียนรู้มาแล้วแล้วก็จะนำมาใช้นะครับกับบทนี้ซึ่งชื่อบทว่าจำนวนตรรกยะนะครับมาดูหัวข้อแรกกันครับว่าเราพูดถึงเรื่องอะไรกันนะครับ เห็นไหมนะครับเราพูดถึงเรื่องของเศษส่วนมาเลยนะครับเศษส่วนเนี่ยเรามาทบทวนกันอีกครั้งนะครับว่าในชั้นประถมศึกษานักเรียนได้เรียนรู้เรื่องเศษส่วนมาแล้วบ้างบ้างเล็กน้อย นะครับบ้างเล็กน้อยส่วนเศษส่วนชนิดแรกก็คือเศษส่วนแท้ครับ เศษส่วนแท้เป็นยังไงจำได้ไหม เศษส่วนแท้คือเศษส่วนที่ตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วนหรือพูดง่ายว่าเศษส่วนที่ไอตัวบนน่ะ มันน้อยกว่าตัวล่างนะครับก็เช่นพวกหนึ่งส่วนสองนะครับหนึ่งส่วนสองเช่นพวกสามส่วนสี่เช่นพวกสี่ส่วนห้านะครับแปดส่วนสิบสองนู่นนี่นั่นนะครับอันนี้เนี่ยคือเขาเรียกว่าเศษส่วนแท้หรือว่าเศษแท้ นะครับต่อมาเศษเกินครับเศษเกินคืออะไร เศษเกินก็คือเศษส่วนที่มีตัวเศษเนี่ยนะครับมันมากกว่าหรือเท่ากับตัวส่วน นะหรือพูดง่ายว่าตัวบนมากกว่าตัวล่าง นะครับหรือตัวบนเท่ากับตัวล่างก็ได้นะครับอันนี้คือเศษเกินนะครับเช่นอะไรครับเช่นสามส่วนสอง เจ็ดส่วนเจ็ด ห้าส่วนสี่นะครับไอ้พวกเนี้ยก็คือเศษเกิน นะครับ อ่าอีกอีกแบบหนึ่งก็คือจำนวนคละนะครับจำนวนคละคือเศษส่วนที่เขียนอยู่ในรูปของจำนวนเต็มกับเศษส่วนแท้ นะโดยส่วนใหญ่เนี่ยไอ้จำนวนคละเนี่ยเราจะปรับมาจากเศษเกินครับแล้วก็เอามาปรับให้เป็นจำนวนคละนะครับก็อย่างเช่นห้าเศษหนึ่งส่วนสอง สามเศษสองส่วนห้า หนึ่งเศษสามส่วนเจ็ดนะครับแบบนี้นะครับก็คือจำนวนคละนะครับจำนวนคละก็คือ มีจำนวนเต็มนะครับเขียนอยู่ในรูปของการบวกนะครับจริงๆมันคือการบวกนะบวกด้วย เศษส่วนแท้นะครับ แต่สิ่งที่นักเรียนเรียนมาทั้งหมดเศษส่วนที่เคยเรียนมาเนี่ยโดยส่วนใหญ่นักเรียนเรียนเป็นจำนวนเต็มบวกมาทั้งหมด แล้วจำได้ไหมครับว่าหน่วยที่แล้วเราเรียนเรื่องจำนวนเต็มใช่ป่ะนะครับและหน่วยที่แล้วเป็นเรื่องของจำนวนเต็มอะไรนะ จำนวนเต็มลบใช่ไหมนะครับแต่ที่นักเรียนเคยเรียนมาเนี่ยเป็นจำนวนเต็มบวกทั้งหมดนะครับ แต่คราวนี้ นักเรียนจะได้เรียนเศษส่วน ที่เป็นจำนวนเต็ม ลบแล้วครับ นะ เรามาดูกันครับว่า เศษส่วนเนี่ยมี หลักการมีความหมายว่ายังไงนะครับตรงนี้นะครับจำนวนที่เขียนอยู่ในรูป a ส่วน b นะครับเมื่อ a และ b เป็นจำนวนเต็มนะแล้ว b ห้ามเท่ากับอะไร b ห้ามเท่ากับศูนย์หรือว่าส่วนห้ามเป็นศูนย์ทำไมส่วนห้ามเป็นศูนย์จำได้ไหม หน่วยที่แล้ว ส่วนห้ามเป็นศูนย์เพราะถ้าส่วนเป็นศูนย์ปุ๊บ มันจะไม่มีความหมายทางคณิตศาสตร์หรือหาค่าไม่ได้ใช่ไหมนะครับเพราะฉะนั้นส่วนห้ามเป็นศูนย์นะครับ อ่า a ส่วน b a กับ b เป็นจำนวนเต็ม b ไม่เท่ากับศูนย์นะครับเราจะเรียกไอ้ a ส่วน b เนี่ยนะครับว่าเศษส่วนนะครับแล้วเรียก a หรือตัวบนเนี่ยว่าตัวเศษ และ b ที่อยู่ข้างล่างเนี่ยเราจะเรียกมันว่าตัวส่วน นะครับของเศษส่วน a ส่วน b ตรงนี้ตริง นะครับโอเคนะครับ คราวนี้ครับคราวนี้นะครับในเส้นจำนวนของเราเนี่ย เส้นจำนวนของเราที่ที่นักเรียนเคยเรียนมาเนี่ยในในเรื่องของจำนวนเต็มเนี่ยเส้นจำนวนเนี่ยจากศูนย์ไปเลขหนึ่งจากเลขหนึ่งไปเลขสองเนี่ยนะครับนะดูจากเส้นจำนวนตรงนี้ก็ได้นะครับตรงนี้นะครับ นักเรียนจะเห็นนะครับว่าในเส้นจำนวนเนี่ยระหว่างเลขศูนย์ไปเลขหนึ่งหรือเลขหนึ่งไปเลขสองเนี่ยนะครับยังมีจำนวนที่อยู่บริเวณเหล่านี้ครับจำนวนที่อยู่บริเวณเหล่านี้ นะครับเต็มไปหมดเลยนะครับซึ่งจำนวนที่อยู่ระหว่าง จำนวนเต็มเหล่านี้เนี่ยนะครับ เราจะเรียกมันว่าเศษส่วนหรือทศนิยม นะครับซึ่งมันอยู่ระหว่างจำนวนเต็มเหล่านี้นะครับ นะคราวนี้เนี่ย ครูก็จะพูดถึงจำนวนที่มันอยู่ระหว่างจำนวนเต็มเหล่านี้ครับ นะมาดูตัวอย่างกันนะครับ เห็นจุด A ไหมครับ จุด A เนี่ยอยู่ทางซ้ายของเลขศูนย์เห็นไหม นะครับจุด A เนี่ยมันอยู่ทางซ้ายของเลขศูนย์นะครับ อลองดูซิขยายได้ไหม นะครับมาดู นะครับ นักเรียนเห็นจุด A ใช่ไหมครับนะจุด A เนี่ยอยู่ทางซ้ายของเศษส่วน อ่าอยู่ทางซ้ายของเลขศูนย์ครับอยู่ทางซ้ายของเลขศูนย์ มีระยะทางเท่ากับหนึ่งส่วนห้า นะครับทำไมถึงเป็นหนึ่งส่วนห้าเพราะจากเลขศูนย์ไปยังลบหนึ่งเนี่ยนะครับถูกแบ่งทั้งหมดกี่ส่วนครับ ห้าส่วนเห็นไหมครับมีทั้งหมดห้าช่องนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ามีทั้งหมดห้าช่องนะครับแต่จุด A เนี่ยนะครับ ถูก กระเถิบไปจากทางเลขศูนย์เนี่ยกี่ช่องครับหนึ่งช่อง เพราะฉะนั้นจุด A ก็คือหนึ่งส่วนห้าแต่มันไปอยู่ทางลบนะครับก็เลยจุด A ก็คือกลายเป็นเท่าไหร่ครับลบหนึ่งส่วนห้านั่นเองนะครับแบบนี้ นะครับเอาใหม่ครับจุด B ครับ จุด B เนี่ยก็เช่นเดียวกันนะครับเราถูกแบ่งเป็นกี่ส่วนเหมือนกันเหมือนมันห้าศูนย์ไปลบหนึ่งมีทั้งหมดห้าส่วนใช่ไหมครับนะครับมีห้าช่องหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับแต่จุด B เนี่ยถูกขยับเข้าไปกี่ช่องครับหนึ่ง สอง สามเห็นไหมครับถูกขยับไปสามช่องเพราะฉะนั้นจุด B ก็คือลบสามส่วนห้า นะครับเช่นเดียวกันครับจุด C ครับจุด C เนี่ยนะครับ ไปอยู่ทางนี้เลยนะครับไกลๆเลยเลยลบหนึ่งไปนะครับเลยลบหนึ่งไปนะครับเราจะเริ่มนับนะครับจริงๆแล้วเราจะเริ่มนับจากลบหนึ่งนะเห็นป่ะลบหนึ่ง จากลบหนึ่งนะครับไปยังลบสองเนี่ยถูกแบ่งเป็นทั้งหมดห้า ห้าช่องเช่นเดียวกัน แต่จุด C เนี่ยไปจากลบหนึ่งกี่ช่องครับสี่ช่องหนึ่ง สอง สามแล้วก็สี่ สี่ช่องเพราะฉะนั้นเราเริ่มที่ลบหนึ่งเราก็จะเขียนครับว่าจุด C เนี่ยคือลบหนึ่ง แล้วไปอีกสี่ช่องจากห้าช่อง ก็กลายเป็นลบหนึ่งเศษสี่ส่วนห้านั่นเองนะครับ นะตรงนี้นะครับ อ่ะ ตรงนี้นักเรียนพอเข้าใจนะครับแล้วก็บอกตำแหน่งต่างๆของ ของทศนิยมหรือเศษส่วนที่มันอยู่ระหว่างจำนวนเต็มได้นะครับ โอเคนะครับมาดูกันต่อนะครับมาดูกันต่อนะครับ ในเรื่องของ จำนวนตรงข้ามนะครับของเศษส่วนจำนวนตรงข้ามของเศษส่วนเนี่ย มันก็จะมีหลักการคล้ายๆกับจำนวนตรงข้ามของจำนวนเต็มนั่นแหละ นะจำได้ไหมจำนวนตรงข้ามของสามคือลบสาม จำนวนตรงข้ามของลบห้าก็คือห้าเหมือนกันครับจำนวนตรงข้ามของหนึ่งส่วนสาม ก็คือลบหนึ่งส่วนสามอะครับ นะครับจำนวนตรงข้ามของหนึ่งเศษสองส่วนสามก็คือลบหนึ่งเศษสองส่วนสาม นะครับจำนวนตรงข้ามของลบหนึ่งเศษสองส่วนสาม ก็คือหนึ่งเศษสองส่วนสาม นะครับก็จริงๆแล้วจำนวนตรงข้ามก็คืออะไรครับก็คือระยะห่างจากเลขศูนย์เนี่ยไปทางซ้ายหรือขวาที่มันเป็นจำนวนที่มันเป็นการเท่าๆกันนะครับ นะตรงนี้ไม่มีอะไรนะครับ แต่มาดูตรงนิยามหน่อยนึงนะครับที่เขาบอกว่าเมื่อ A และ B เป็นจำนวนเต็มใดๆและโดยที่ B ไม่เท่ากับศูนย์เราเขียนแทนจำนวนตรงข้ามของ A ส่วน B ด้วยสัญลักษณ์ว่าลบ A ส่วน B นะครับอ่าแบบนี้ นะก็คือจำนวนตรงข้ามก็ใส่ลบไว้ข้างหน้านั่นแหละ นะครับตรงนี้ง่ายๆเนาะเข้าใจนะในหัวข้อถัดมานะครับเราจะมาดูเรื่องของการเปรียบเทียบเศษส่วนซึ่งในหัวข้อนี้ก็จะมีหัวข้อย่อยๆเต็มไปหมดเลยนะครับซึ่งในหัวข้อแรกที่จะมาคุยกันก็คือเรื่องของเศษส่วนที่เท่ากันนะครับ นะเศษส่วนหนึ่งเศษส่วนเนี่ยเราจะสามารถหาเศษส่วนที่เท่ากันเนี่ยได้อีกหลายเศษส่วนนะครับซึ่งในการหาเศษส่วนที่เท่ากันเนี่ยก็จะมีสองวิธีใหญ่ๆนะครับก็คือการหาเศษส่วนที่เท่ากันโดยการคูณนะก็คือจะทำให้ตัวเลขอ่ะทั้งเศษและส่วนเนี่ยก็จะมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ อีกอันนึงคือการหาเศษส่วนที่เท่ากันโดยใช้วิธีการหารนะครับตรงนี้เนี่ยเศษส่วนที่ให้มาเนี่ยจะเป็นตัวเลขเยอะๆทั้งบนและตัวล่างเลยเราก็จะสังเกตเห็นว่าตัวบนตัวล่างเนี่ยมีตัวอะไรที่หารทั้งบนและล่างได้ลงตัวบ้างนะครับเราก็จะตัดทอนให้มันเล็กลงนะครับประมาณนี้นะครับ ซึ่งนิยามของมันนะครับหรือหลักการของมันเนี่ยก็บอกว่าถ้ากำหนดเศษส่วน A ส่วน B โดยที่ B ไม่เท่ากับศูนย์ทำไม B ถึงห้ามเท่ากับศูนย์ อ่าเพราะว่าส่วนห้ามเป็นศูนย์จำได้ใช่ไหมนะครับถ้านำจำนวนเต็ม C ที่ไม่เท่ากับศูนย์อีก ทำไม C ไม่เท่ากับศูนย์เพราะว่าเราจะเอา C เนี่ยคูณทั้งเศษและส่วนถูกไหม นะครับถ้า C เป็นศูนย์คูณไปเอาศูนย์คูณไปก็ได้ศูนย์ส่วนศูนย์ ศูนย์ส่วนศูนย์หาค่าไม่ได้อีกนะครับเพราะนั้น C ห้ามเท่ากับศูนย์นะ นะครับ เราก็จะเอาตัวที่มันไม่ใช่เท่ากับศูนย์เนี่ยนะครับคูณทั้งเศษและส่วนก็จะได้เศษส่วนที่เท่ากับ A ส่วน B นะครับนั่นคืออะไรนั่นคือถ้าถ้าครูมี A ส่วน B อยู่ แล้วจะเอา C ไปคูณทั้งเศษและส่วนนะครับก็จะได้ จำนวนที่เท่ากันนะครับเศษส่วนที่เท่ากันนะครับ อ่ะมาดูตัวอย่างกันนะอ่ะตัวอย่างที่หนึ่งนะครับจงหาเศษส่วนที่เท่ากับจำนวนเศษส่วนที่กำหนดให้มาข้อละสามจำนวนสินะอ่ะจำนวนแรกเป็นลบห้าส่วนหกเห็นไหมนะครับลบห้าส่วนหกครูก็นำสองเนี่ยคูณทั้งเศษและส่วนนะครับโดยการเขียนลบไปข้างหน้านอกวงเล็บเนาะแล้วเวลาคูณเนี่ยก็คูณเข้าหาเศษนะครับแล้วก็คูณเข้าหาส่วนห้าคูณสองได้สิบ หกคูณสองได้สิบสองเพราะฉะนั้นลบห้าส่วนหกก็คือลบสิบส่วนสิบสองจากการคูณด้วยสองทั้งเศษและส่วนนะครับเอามาคราวนี้เขาสั่งสามจำนวนเนาะก็ต้องหาอีกสองจำนวนอ่ะอีกจำนวนหนึ่งถ้าครูใช้สามคูณสามส่วนสามนะครับก็คือห้าคูณสามก็ได้สิบห้า หกคูณสามก็ได้สิบแปดลบสิบห้าส่วนสิบแปดนะครับอ่ะแล้วถ้าครูลองคูณด้วยเลขสี่ดูก็จะได้เป็นลบยี่สิบส่วนยี่สิบสี่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจำนวนที่เท่ากับลบห้าส่วนหกเนี่ยก็มีสามจำนวนถูกไหมครับก็มีลบสิบส่วนยี่อ่าลบสิบส่วนสิบสองลบสิบห้าส่วนสิบแปดแล้วก็ลบยี่สิบส่วนยี่สิบสี่นะครับก็มีสามจำนวนนี้อ่าเรียนตรงนี้โอเคเนาะนะครับอ่ะมาดูอีกอีกอีกแบบนึงอีกแบบนึงนะครับอ่ะแล้วถ้าคราวนี้ถ้าอยากจะหาเศษส่วนอ่าที่เท่ากันน่ะกับเศษลบหนึ่งเศษสองส่วนสามล่ะทำยังไงนะครับตรงนี้เนี่ยทุกคนรู้อยู่แล้วใช่ไหมครับว่าลบหนึ่งเศษสองส่วนสามเนี่ยมันคือลบหนึ่งแล้วก็บวกด้วยลบสองส่วนสามนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเปลี่ยนตัวนี้ครับนะครับจำนวนข้างหลังเนี่ยครับนะครับให้มันมากขึ้นโดยการคูณและเศษและส่วนนะครับก็อ่ะพอคูณด้วยสองส่วนสองก็เป็นลบสี่ส่วนหกเพราะฉะนั้นจำนวนแรกก็คือลบหนึ่งเศษสี่ส่วนหกนั่นเองนะครับมาดูอีกสองจำนวนนะครับทางนี้ทางนี้นะครับสองจำนวนทางนี้นะครับก็คือตรงนี้เห็นไหมครับนักเรียนลบหนึ่งเศษสองส่วนสามเนาะนะลบหนึ่งสองส่วนสามนะครับเราคูณด้วยลบเราคูณด้วยสามส่วนสามเห็นไหมนะครับตรงนี้นะครับเราคูณด้วยสามส่วนสามนะก็นะครับคูณด้วยสามส่วนสามนะครับก็จะเป็นเท่าไหร่สองคูณสามได้หก สามส่วนสามได้เก้านะครับก็จะกลายเป็นเท่าไหร่นะลบหนึ่งเศษหกส่วนเก้านะครับแบบนี้นะต่อมาก็คูณด้วยสี่ส่วนสี่นะครับเหมือนเดิมนะครับก็จะกลายเป็นลบหนึ่งบวกด้วยลบแปดส่วนสิบสองก็คือลบหนึ่งเศษแปดส่วนสิบสองนั่นเองนะครับตรงนี้พอไหวเนาะทันนะครับนะโอเค คราวนี้ต่อไปนะครับ ถ้าเราอยากจะหาเศษส่วนที่เท่ากันโดยใช้วิธีการหาร นะครับอ่านิยามของมันเป็นไง นะครับกำหนดอะไร กำหนดเศษส่วน a ส่วน b นะครับและ b ห้ามเท่ากับศูนย์นะครับ อ่าคราวนี้เราอยากได้จำนวนเต็มบวก c ที่เป็นตัวหารร่วมนะครับนั่นแปลว่าอะไรครับแปลว่า c ต้องหารทั้ง a และหารทั้ง b ลงตัวนะครับ อ่า โอเค c ต้องไม่เท่ากับศูนย์นะครับสเต็ปเดิมนะ มาดูซิเป็นยังไงนะครับ เห็นไหมนะครับจงหาเศษส่วนที่เท่ากับลบสี่สิบแปดส่วนแปดสิบสี่มาสามจำนวนเห็นไหม นะอ่ะอันแรกเนี่ยเราก็จะสังเกตเห็นว่าเอ้ยตัวที่มันหารสี่สิบแปดกับแปดสิบสี่ลงตัวเนี่ยอ่ะแม่สองแน่เลยเราก็เอาสองหารทั้งบนและล่างนะครับในตรงนี้ นะครับก็จะได้เป็นลบยี่สิบสี่ส่วนสี่สิบสอง ทำนองเดียวกันถ้าสังเกตเห็นเอ้ยเลขสามก็หารได้เหมือนกันนี่นา เราก็เอาสามเนี่ยหารทั้งบนและล่างนะครับก็เป็นลบสิบหกส่วนยี่สิบแปด แม่สี่ก็หารได้ นะครับนะก็จะเป็นลบสิบสองส่วนยี่สิบเอ็ดนะครับ เพราะฉะนั้นจำนวนที่เท่ากับลบสี่สิบแปดส่วนแปดสิบสี่ก็จะมีสามจำนวนนี้นะครับ อ่าเคลียร์นะนะครับโอเค คราวนี้นะครับเรามาดูการเปรียบเทียบเศษส่วนบ้างนะครับในเรื่องของการเปรียบเทียบเศษส่วน นะในการเปรียบเทียบเศษส่วน การเปรียบเทียบเศษส่วนเนี่ยจะมีหลายกรณีนะครับมีโจทย์หลายแบบเลยแล้วก็มีตัวเลขหลายแบบในแบบแรกก่อน การเปรียบเทียบเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากัน อันนี้ง่ายสุด นะครับเศษส่วนสองเศษส่วนเนี่ยนะครับเราจะเปรียบเทียบกันได้ ก็ต่อเมื่อส่วนมันเท่ากันแล้วก็เอาตัวเศษมามาเปรียบเทียบกันอันนี้สบายๆเลยครับ เช่น อ่ะอย่างอันนี้นะครับ จงเปรียบเทียบเศษส่วน ลบสี่ส่วนเจ็ดและลบสามส่วนแปดสิว่าอะไรมันมากกว่าน้อยกว่ากัน ง่ายๆเลยส่วนเท่ากันยัง ส่วนเท่ากันแล้ว ถ้าส่วนเท่ากันแล้วเนี่ยก็เอา ลบสี่กับลบสามเนี่ยนะครับเอามาเปรียบเทียบกันเลยครับเราจะสังเกตเห็นว่าอะไร ลบสามมันมากกว่าลบสี่ ก็นั่นก็แสดงว่าอะไรครับ ก็แสดงว่า เนี่ย ลบสี่ส่วนเจ็ดอ่ะมันน้อยกว่าลบสามส่วนเจ็ดหรือลบสามส่วนเจ็ดมันมากกว่าลบสี่ส่วนเจ็ดก็ก็ว่ากันไป นะครับสรุปยังไง การเปรียบเทียบเศษส่วนถ้าส่วนเท่ากันก็ดูตัวเศษซะ พิจารณากันเหมือนเดิม นะครับถ้าเป็นเศษส่วนที่เป็นลบ ลบมากก็จะยิ่งน้อยลบน้อยก็จะยิ่งมากเท่านั้นเองนะครับ ไหวนะ นะครับคราวนี้คราวนี้ถ้าครูอยากจะเปรียบเทียบเศษส่วนที่มีตัวส่วนไม่เท่ากันล่ะ นะครับ อ่าถ้าเศษส่วนไม่เท่าถ้าถ้าตัวส่วนไม่เท่ากันล่ะทำยังไง น่ากลัวไหมอันนี้ ไม่น่ากลัวนะไม่ยากเลยนะครับอ่ะมาดูหลักการซิเป็นยังไงการเปรียบเทียบเศษส่วนที่มีตัวส่วนไม่เท่ากันนักเรียนจะสามารถตรวจสอบว่าเศษส่วนตัวหนึ่งมากกว่าอีกมากกว่าหรือน้อยกว่าอีกตัวหนึ่งได้เนี่ยโดยใช้ความรู้เกี่ยวกับการคูณการหาร และตัวคูณร่วมน้อยนะครับหรือว่าหาคอรนอนะครับเพื่อทำให้ตัวส่วนเท่ากัน นะสำหรับตัวเศษสำหรับเศษส่วนที่เป็นลบเนี่ยให้ทำตัวส่วนเป็นจำนวนเต็มบวกก่อนจากนั้นพิจารณาที่ตัวเศษนะครับอย่างนี้ ถ้าส่วนเศษส่วนใดมีตัวเศษมากกว่าเศษส่วนนั้นก็มีค่ามากกว่า ถ้าตัวเศษของทั้งสองเศษเท่ากันนั่นแสดงว่าทั้งสองมีมีจำนวนเท่ากันนะครับอ่ะมาดูกันสิ หลักการเป็นอย่างนี้แล้วพอเราทำเข้าจริงๆเนี่ยทำได้ไหมเป็นยังไงนะครับมาดูกัน นะครับอ่ะดูอย่างอันนี้นะครับ เห็นไหมจงเปรียบเทียบเศษส่วนลบสองส่วนสามนะครับ และลบสองส่วนห้านะครับ วิธีทำให้เขียนเศษส่วน นะครับให้ตัวส่วนเป็นจำนวนเต็มบวกและหาคอรนอของสามแล้วก็ห้าอ่ะ step แรกหาคอรนอของสามกับห้าก่อนครับ คอรนอของสามกับห้าได้เท่าไหร่ได้สิบห้าเนาะแสดงว่าเราเนี่ยมีเป้าหมายเลยนะว่าจะทำให้ตัวส่วนเนี่ยมันเท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับสิบห้านะครับโอเค เพราะฉะนั้นเนี่ยอ่ะตัวแรกเลยลบสองส่วนสามอ่ะลบสองส่วนสามถ้าอยากทำตัวส่วนให้เป็นสิบห้าต้องคูณด้วยเลขอะไร ต้องคูณด้วยเลขห้าเห็นไหมแต่คูณด้วยเลขห้าที่ตัวส่วนเฉยๆได้ไหม ไม่ได้ต้องคูณทั้งเศษและส่วนเพราะฉะนั้นเลขห้าก็ต้องคูณด้วยข้างบนด้วย นะครับแล้วก็มาคูณข้างล่างนะ ห้าเนี่ยพอคูณด้วยลบสองก็จะได้ลบสิบ นะครับอ่า แล้วจากนั้นก็เอาสามคูณห้าก็ได้สิบห้าเป็นตัวล่างนะครับเพราะฉะนั้นส่วนเป็นสิบห้าแล้วนะ อันนี้คือตัวแรกนะครับ อีกอันนึงลบสองส่วนห้า ลบสองส่วนห้าจะอยากจะทำเลขสุอ่าอยากจะทำตัวส่วนให้เป็นสิบห้าต้องคูณด้วยเลขอะไร เลขสามเห็นไหมครับเลขสาม เราก็จะเอาสามเนี่ยคูณทั้งเศษและ และส่วน นะครับก็จะได้เป็นลบหกส่วนสิบห้านะครับจากนั้นตัวส่วนสองของสองจำนวนนี้เท่ากันหรือยังเท่ากันแล้วก็มาดูครับว่าลบสิบกับลบหกเนี่ยอะไรมากกว่ากัน ก็สรุปว่าลบหกมันมากกว่าลบสิบถูกไหม เพราะฉะนั้นก็คือลบสิบส่วนสิบห้าน้อยกว่าลบหกส่วนสิบห้านะครับ นั่นคืออะไรนั่นคือลบสองส่วนสามมันน้อยกว่าลบสองส่วนห้าเพราะลบสองส่วนสามก็คือลบสิบส่วนสิบห้า และลบสองส่วนห้าก็คือลบหกส่วนสิบห้านั่นเอง นะครับแล้วก็จะตอบไปแหละว่าอ่าอะไรมันมากกว่าหรือมันน้อยกว่ากันจากวิธีการนี้นะครับ นักเรียนโอเคไหม นะอ่ะมาดูกันต่อนะครับ นะคราวนี้ถ้าเป็นโจทย์จำพวกที่ ต้องเรียงลำดับจากน้อยไปหามากล่ะ นะต้องเรียงลำดับจากน้อยไปหามากล่ะทำยังไง ก็หลักการเดิมครับ เราต้องทำตัวส่วนให้เป็นไงกันก่อน ให้เท่ากันก่อนครับ โดยการเอาสาม ห้าและเจ็ดเนี่ยมาทำอะไรครับ มาหาคอรนอซึ่งสาม ห้า เจ็ดเนี่ยคอรนอคือเท่าไหร่คือหนึ่งร้อยห้า นั่นแสดงว่าเป้าหมายของเรามีละต้องทำตัวส่วนให้เป็นหนึ่งร้อยห้าละนะครับ นะจากนั้นก็มาไล่ทีละจำนวนครับไอ้ลบสองส่วนสามทำให้เป็นทำส่วนให้เป็นหนึ่งร้อยห้าทำยังไงคูณด้วยสามสิบห้าทั้งบนและล่างเห็นไหม ก็เป็นเท่าไหร่เป็นลบเจ็ดสิบส่วนหนึ่งร้อยห้าถูกไหมครับ นะ อ่าจากนั้นมาดู อีกสองจำนวนสิอ่าสองจำนวนอยู่แถวนี้นะครับ อ่าสองจำนวนอยู่แถวนี้ เป็นยังไง นะครับสองจำนวนอยู่แถวนี้เอ่อ ต่อมาเป็นลบสามส่วนห้าใช่ไหม เราอยากทำส่วนให้เป็นหนึ่งร้อยห้าก็ต้องคูณด้วยยี่สิบเอ็ดส่วนยี่สิบเอ็ด นะครับยี่สิบเอ็ดอ่ะเสร็จแล้วก็กลายเป็นลบหกสิบสามส่วนหนึ่งร้อยห้าในจำนวนที่สอง นะครับและจำนวนที่สามก็คือลบห้าส่วนเจ็ดอยากจะทำส่วนให้เป็นหนึ่งร้อยห้า ก็ต้องคูณด้วยสิบห้าส่วนสิบห้านะครับก็จะออกมาเป็นลบเจ็ดสิบห้าส่วนหนึ่งร้อยห้า จากนั้นก็เอาตัวเศษมาเปรียบเทียบกันนะครับเศษก็จะมีอะไรบ้างนะมีลบเจ็ดห้าลบเจ็ดสิบลบหกสามถูกไหมครับ ก็มาเปรียบเทียบกันนะครับลบเจ็ดสิบห้าน้อยกว่าลบเจ็ดสิบน้อยกว่าลบหกสิบสามนะครับก็จะมาเรียงกันได้แบบนี้นะครับ แต่ตอบนี้ได้ไหมไม่ได้นะครับก็ต้องมาเรียงใหม่เป็นจำนวนที่โจทย์ถามเป็นแบบนี้นะครับ นะเพราะฉะนั้นก็ก็จะเรียงจำนวนจากน้อยไปหามากได้แล้วนะครับ สรุปหลักการนะครับการเปรียบเทียบเศษส่วนเศษส่วนจะเปรียบเทียบกันได้เมื่อเราเห็นส่วน เท่ากันก่อนถึงจะเอาตัวเศษมาเปรียบเทียบกัน นะครับโดยการเปรียบเทียบจำนวนเต็ม จำนวนเต็มที่มันเป็นเศษนะ นะครับแล้วก็เศษส่วนตัวนี้ก็สามารถเปรียบเปรียบเทียบกันได้นะครับ อ่าโอเค จากตรงนี้นะครับจากตรงนี้เนี่ยนักเรียนจะสามารถทำแบบฝึกหัดที่ สองจุดหนึ่ง กไก่นะครับ ในหน้าที่ สี่สิบเก้า กับหน้าที่ ห้าสิบ ได้นะครับอ่ะดูนะ นะครับเนี่ยหน้า สี่สิบเก้า นะครับแล้วก็หน้า ห้าสิบ ได้นะครับตรงนี้เนี่ยลองพยายามทำดูนะครับในหัวข้อแรกๆยังง่ายอยู่นะครับแล้วก็หลักการเนี่ยก็คล้ายๆกับตอนที่เราเรียนประถมกัน นะครับ เดี๋ยว คราวหน้านะครับเราก็จะมาดูในหัวข้อถัดไป นะครับวันนี้สู้ๆนะครับลองทำดู
ก็จบกันไปแล้วสำหรับเรื่องของเศษส่วนในหัวข้อการเปรียบเทียบเศษส่วน ในตอนหน้าเราจะมาพบกันในเรื่องของการบวกและการลบเศษส่วนนะครับ แล้วพบกันครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education